จัดมาแบบนี้ถูกใจไหมครับ น้องโอฮาม่ามวยไทยครับได้เจอกับทางก้องธรณีสอสมหมายประเดิมน้ำหนักใหม่หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับคือปกติน้องโอชกอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครั้งนี้ลดพิกัดลงมาสู้ในรุ่นฟลายเวทแทนนะครับก็คือน้ำหนักตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับชกกันวันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์ศึกวันไฟในยี่สิบแปดจากเวทีมวยลุมพินีรามอินทรานะครับก็ชกกันที่ประเทศไทยของเราและคู่นี้ครับก็อาจจะมาจากเสียงโหวตต่างๆนานานะครับที่ได้มีการ sound check มาก่อนหน้านี้วิเคราะห์มวยคู่นี้กันนะครับใครได้เปรียบเสียเปรียบอะไรยังไงตรงไหนบ้างไปดูที่รูปร่างช่วงชกก่อนครับก้องธรณีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบน้องโอสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับน้องโอสูงกว่าแค่นิดเดียวเท่านั้นก้องธรณีอายุยี่สิบแปดน้องโออายุสามสิบแปดครับอายุก็ห่างกันถึงสิบปีเลยเพราะฉะนั้นคนหนึ่งก็คงเป็นมวยเก๋าและคนหนึ่งก็คงเป็นมวยสดครับฟอร์มการชกครับก้องธรณีชนะมาต่อเนื่องเลยแพ้ก็มีแค่แพ้ซูเปอร์เล็กแล้วก็เริ่มต้นที่แกเข้ามาต่อยนวมเล็กเนี่ยแกเคยแพ้ให้กับเพชรสุขุมวิทบอยบางนาแต่หลังจากนั้นแกชนะมาหมดเลยนะครับส่วนน้องโอครับก็แพ้มาตัวเก่งๆครับแพ้นิโคแพ้โจนาธานแล้วก็แพ้เคียมรันเจอเคียมรันน้องโอไม่ได้โดนน็อกไม่ได้โดนอะไรนะครับน้องโอในวัยสามสิบแปดปีเนี่ยก็ต้านอยู่แล้วก็ต่อยกับเชียมรันในชนิดที่ว่ามีลุ้นเหมือนกันตัวจังหวะเตะขาหลักเหลี่ยมชั้นเชิงต่างๆนานานะครับก็ถือว่ายืนอยู่ครบยกและก็ไม่ได้ดูว่าจะเสียเปรียบมากด้วยครับส่วนไฟที่สำคัญที่สุดของก้องธรณีอย่างไฟเจอกับซุปเปอร์เล็กเราเห็นอะไรกันบ้างนะครับก็หลักเหลี่ยมชั้นเชิงฝีมือก็โอเคแต่ว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงยังดูเป็นรองซุปเปอร์เล็กพอสมควรเลยแล้วก็ความเร็วครับก็ดูว่าช้ากว่าซุปเปอร์เล็กเนาะซึ่งไฟนั้นก็ต้องยอมรับว่าแพ้คะแนนซุปเปอร์เล็กไปแบบขาดลอยนะครับแต่นั่นก็คือประสบการณ์ครับแล้วก็ใครที่ขึ้นไปชกตรงนั้นเขาไม่ได้คิดถึงขั้นว่าก้องธรณีจะชนะเลยนะครับเพราะรู้อยู่แล้วว่าเป็นไฟที่จัดให้ซุปเปอร์เล็กนั้นวอร์มก่อนที่จะไปเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ซึ่งหลังจากจบไฟนั้นซุปเปอร์เล็กก็ไปตบโจนาธานแฮกเกอร์ตี้น็อกถึงสหรัฐอเมริกาเลยครับ คู่นี้นะครับถ้าเทียบหลักเหลี่ยมชั้นเชิงอยู่น้องโอนะครับก็ได้หมดครับวงนอกมีวงในมีหมัดนะครับวงนอกก็มีดักสาดแข้งแล้วก็จังหวะเตะขาที่หนักรุนแรงในขณะที่ก้องธรณีครับสิ่งที่จะเอามาสู้ตรงนี้เราดูว่าจะเป็นฝีมือชนฝีมือแต่ลูกบุกลูกบู๊ของก้องธรณียังหาไม่ได้มากมายนักนะครับก็คือไฟที่จะให้ก้องธรณีนั้นเดินหน้าเปิดเกมเข้าแลกเลยหรือจังหวะไล่เอาคืนอันนี้อาจจะลำบากหน่อยเพียงแต่ว่าหากก้องธรณีเจอมวยที่เดินบุกเดินบู๊เข้าหาเขาเขาก็จะเป็นฝ่ายสวนและชนะน็อกมานั่นเองไม่ว่าจะเป็นการชนะน็อกกิ่งซางเล็กต่อหลักสองครับที่เราเห็นมาหลายไฟหรือชนะน็อกพาซามินิปัวในศึกวันลุมพินีสี่สิบสามและหลังจากนั้นครับเขาก็ชนะคะแนนซะเป็นส่วนใหญ่เลยอัตราการปิดเกมของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับฟอร์มรวมๆชนะสิบแพ้สองครับนี่คือก้องธรณีเป็นนักชกมวยฝีมือครับอาจจะต่อยไม่ได้ตื่นตาตื่นใจแต่ถ้าใครดูมวยด้วยความคลาสสิกแล้วก็เห็นจังหวะการขยับออกอาวุธหรือดักสาดแข้งของเขานี่แหละครับคือจุดขายครับมวยฝีมือยังมีที่ยืนในรายการวันในขณะที่น้องโอฝีมือก็ได้ครับเกมบู๊ก็ดี น้องโอเนี่ยก็ทุบน็อกมาหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นเสมาเพชรรถเหล็กฟิลิเป้เลียมโรวดีรามาสนอฟและโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เนี่ยเป็นคนมาปราบเขาทำให้เขาสะดุดนะครับในตอนนั้นเองจริงๆฟอร์มแกดีนะแกชนะมารวดเลยมันโดนโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ตบไป และหลังจากนั้นฟอร์มก็ไปสะดุดด้วยการเจอกับนิโคคาริโลอันนี้ต้องยอมรับนะครับเพราะว่าพวกโจนาธานหรือนิโคเองนี่ก็คือว่าที่แชมป์เหมือนกันนะครับแล้วก็โจนาธานนี่ก็เป็นถึงแชมป์ด้วยในขณะที่นิโคเองก็รูปร่างดีรูปร่างใหญ่มาถึงก็ใส่เลยนะครับน้องโอเองก็ต้านไม่อยู่ครับตอนต่อยกับนิโคเนี่ยก็คือแพ้เรื่องของความแข็งแกร่งแข็งแรงและพละกำลังเพราะน้องโอเองก็เตะขาเหมือนจะอยู่เหมือนกันสุดท้ายพอโดนหมัดของนิโคไปแค่ทีสองทีก็ต้องทนไม่ไหวครับ วันนี้ดูแล้วว่าก้องธรณีอาวุธไม่ได้หนักเข้าพวก โจนาธานแฮกเกอร์ตี้หรือนิโคอยู่แล้วครับเราเห็นเห็นกันมวยคู่นี้น่าจะครบยกเสียเป็นส่วนใหญ่และก้องธรณีครับคงไม่ได้ชวนทะเลาะอะไรแต่อย่างใดน่าจะเล่นเกมเรื่อยๆนะครับดักเตะดักต่อยไปส่วนน้องโออาจจะเป็นฝ่ายที่เปิดเกมก่อนก็เป็นได้ถ้าหากเกิดการหงุดหงิดนะครับถ้าชิงจังหวะแล้วสู้ก้องธรณีไม่ได้แต่เกมคู่นี้มองว่าน้องโอไม่ได้เสียเปรียบอะไรก้องธรณีนะครับอาจจะเสียเปรียบในเรื่องของการลดรุ่นลงมานั่นแหละแล้วก็ต่อยเป็นไฟแรกนะมันจะเป็นยังไงร่างกายจะดีไหมนะครับถ้าร่างกายดีก็ยังสู้ได้ทุกตัวในรุ่นนี้เหมือนกันอาศัยประสบการณ์นะครับหลักเหลี่ยมชั้นเชิงเพราะว่าการต่อยแค่สามยกเนี่ยอาจจะไม่ต้องลุ้นอะไรมากนะครับเพราะว่าอยู่ที่เราจะวางเกมยกหนึ่งเอายังไงยกสองเอายังไงยกสามยังไงยังไงก็มีผู้แพ้ผู้ชนะอยู่แล้วในรายการวันลุมพินีสมมติว่ายกหนึ่งมันต้องมีคนแพ้ชนะกันอยู่แล้วครับคนเดินเปิดเกมก่อนอาจจะได้แต้มนำไปในยกที่หนึ่งก็ได้เราเห็นการวางเกมวางแผนมาแล้วในขณะที่ยกที่สองถ้ามองว่าตัวเองได้เปรียบอาจจะมารอชิงจังหวะนะครับและยกที่สามก็ค่อยวัดกันว่าให้มันรู้แล้วรู้รอดไปใครเสียเปรียบใครได้เปรียบต้องเป็นฝ่ายเดินยังไงนะครับในยกที่สามคาดการเลทคงเป็นใครต่อรองนะครับเพราะว่าถ้าใครต่อเนี่ยมวยรองหน้าลองเลยเพราะว่ายังเบียดคู่ขี้สูสีอยู่อยู่ที่ว่าคุณชอบมวยแบบไหนเท่านั้นแล้วคุณเชื่อหรือไม่ว่าน้องโอลดน้ำหนักลงมาหนึ่งร้อยสามสิบห้ายังร่างกายดีอยู่ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไหมนะครับและก็ก้องธรณีที่ร่างกายดีอยู่แล้วและช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มฮอตมีโอกาสผ่านด่านสำคัญเขาจะรวดเร็วกว่าน้องโอได้ไหมจริงๆก้องธรณีอาจจะดูว่าเร็วกว่าอยู่แล้วด้วยเรื่องของความสดนะครับจังหวะดักสาดแข้งถ้าก้องธรณีดักเตะได้แบบเนียนๆแล้วจะคุมอยู่ไหมถ้าหากน้องโอเดินบุกเดินเบียดนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ต้องพิสูจน์เหมือนกันเพราะอย่างที่บอกเขาเคยพิสูจน์แล้วกับซูเปอร์เล็กเห็นว่ายังห่างซูเปอร์เล็กอยู่หลายกิ๊กนะครับครั้งนี้เจอมวยที่ช้าลงมากว่าซูเปอร์เล็กพอสมควรเลยแต่มีความเก๋าครับถ้าไปพลาดหลงเหลี่ยมหรือหลงแข้งเข้าไปอาจจะไปไม่เป็นก็ได้ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระวังเลยก็คือห้ามพลาดให้น้องโอก่อนแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นแล้วจะเป็นเกมละเอียดละเอียดของก้องธรณีเหมือนกันคู่นี้เราจะได้ดูมวยที่สู้กันด้วยสมองและก็ ไอ คิว ครับถ้าเปรียบเทียบแล้วคู่นี้ก็ยังคู่ขี้สูสีอยู่นะครับแต่ว่าถ้าให้ซื้อหรือว่าบอกว่าชอบใครคงชอบไปที่ความสดของก้องธรณีครับแม้ว่าจะมีก๊อกเดียวก็ตามแต่นี่คือไฟพิสูจน์พัฒนาการของก้องธรณีครับผมชอบเสี่ยงกับมวยที่มีการพัฒนาการและก็ยังไปต่อได้ถ้าก้องธรณีหลงเหลี่ยมหลงแข้งก็แล้วไปครับเพราะผมเชื่อว่าหากก้องธรณีหลงเหลี่ยมแล้วคงจะตามเกมคือลำบากคิดว่าถ้าแบบนี้ก้องธรณีเป็นรองก็น่าลองครับลุ้นความสดไปเลยครับวัดกันไปยกต่อยกแข้งต่อแข้งครับก้องธรณีเร็วกว่า เตะได้ก่อนครับเห็นพูดอย่างนี้นะครับก็ยังหวั่นๆอยู่นะครับเพราะว่าถ้าหากเชิงที่เราเห็นอย่างน้องโอชนะกุหลาบดำนั้นก็คงไม่ได้ต่างอะไรกับไฟนี้มากมายนะครับกลัวว่าก้องธรณีจะเป็นเหมือนกุหลาบดำที่หลงเหลี่ยมแต่นะครับใครจะไปรู้ว่าน้องโอลดน้ำหนักลงมาที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าจะยังสภาพร่างกายดีได้มากนักสักแค่ไหนและก็โดยวัยสามสิบแปดปีครับก็ยังต้องลุ้นมวยสดครับสู้ๆครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่แต่ชอบก่อนชั่งหรือชอบก่อนเห็นยืนประกบเนื้อตัวมองว่าก้องธรณีน่าลุ้นครับมวยรองอนาคตไกลครับจริงๆก็ยังไม่ทราบนะครับว่าต่อหรือรองครับเพราะว่าถ้าใครเป็นต่อเนี่ยก็น่ารองกันทุกคนเลยครับ หลังจากจบตรงนี้นะครับก็มีได้ไปเข้าไปอ่านบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ต่างๆนานาจากโพสต์ของ ONE Championship Thailand เองนะครับจริงๆน้องโอก็เข้ามา sound check เหมือนกันนะบอกว่าไฟนี้เดือดแน่อะไรประมาณนี้แหละเพราะแกส่งอีโมจิเป็นไฟแล้วก็ระเบิดมานะครับในขณะที่เสกสรรออกขอนเมืองก็ปรบมือให้กับมวยคู่นี้ครับเพราะว่าก้องธรณีน้องรักนั้นก็อยู่ในศึกนี้เนาะเป็นค่ายเดียวกันค่ายสอสมหมายมียอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์นะครับอดีตนักชกวันเข้ามาให้ความสนใจกับไฟนี้ด้วยนะครับแล้วก็คุณชาตรีเองนะก็ใช้คำว่าทำรูปสมองขึ้นมาเงี้ยเหมือนกับอูคิดไม่ถูกนะครับบอกไม่ถูกเลยว่าใครจะชนะนะแต่เสียงส่วนใหญ่ครับ บอกเลยว่ามีคอมเมนต์มาครับว่าเป็นสงครามแข้งก็ว่าได้บางคนบอกมีแค่ผมหรือเปล่าที่คิดว่าพี่โอผ่านได้ที่แกเคยแพ้รันนะครับก็แพ้ไม่ได้ขาดขนาดนั้นและรูปร่างพี่โอลดลงมาเวทนี้คิดว่ายังชกได้อยู่นะนักชกดังๆอย่างจอมโหดก็มาเหมือนกันนะครับหลายคนคอมเมนต์บอกว่าก้องธรณีชนะสวยๆครั้งหน้าอาจจะได้ชิงแชมป์กับรถถังเลยไหมเนาะนะครับอ่าเหมือนกับพยายามจะหาแคนดิเดตไปชิงแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ที่ว่างอยู่ละตอนนี้นะเขาบอกว่าก้องอยากชิงต้องผ่านไฟนี้ให้ได้นะนี่คือคอมเมนต์นะครับสุดท้ายแล้วก็อาจจะมองว่าคู่ขี้สูสีแหละแต่ก็จะเอียงไปทางความสดของก้องธรณีอยู่นิดนึงนะครับถามว่าเยอะมากไหมนะครับพอไล่อยู่แล้ว ก็ถือว่าไม่ได้มาก ห้าสิบ ห้าสิบ เลยก็ว่าได้บางคนยังบอกน้องโอจัดสวยๆงามๆนะครับ แล้วก็เป็นศึกใหญ่จริงๆเพราะก้องธรณีเจอแต่ละตัวเนี่ยไม่ธรรมดาเลยแต่ว่าถ้าเขาผ่านน้องโอได้ก็มีโอกาสอยากจะให้ขึ้นไปสู้กับรถถังเหมือนกันนะครับก็คือใช้คำว่าเชียร์ไม่ถูกจริงครับมวยคู่นี้แฟนมวยส่วนใหญ่ออกมาในทิศทางเดียวกันครับเขาว่าตอนนี้ก็อยู่ที่แฟนมวยช่องเราแล้วครับชอบใครมองใครชนะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามครับแล้วก็คอมเมนต์ใครน่าชนะครับมวยคู่นี้คอมเมนต์มาได้เลยครับ